สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม เช่นเคยครับอยู่กับพ่อกอหญ้าคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้นะครับพ่อกอหญ้าพาพี่น้องมาเลาะเบิงนะครับ มันสำปะหลังอายุ2เดือนเต็มนะครับ หลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นมันอีกมันพวงเพชรอีกแปลงหนึ่งนะครับ ของพ่อกอหญ้านะครับ ที่เฮาใส่ปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮามาตามเบิงนะครับ ว่าหลังจากมีแต่ฝนตกมาเรื่อยๆนี่ มันของเฮาเจริญเติบโตไปฮอดไสแล้วนะครับผม ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ กับ มันสำปะหลัง2เดือนนะครับ อายุ2เดือน ระยะร่องห่าง1เมตร50เซนติเมตรนะครับ มันร่องห่างเฮานะครับ ผม ก็อายุมัน2เดือนก็สิประมาณนี้พี่น้อง บางร่องก็จะชิดกันนั่นล่ะครับ แต่ว่า บางหม่องที่มันบ่ค่อยงามนะครับ มันก็ยังเป็นช่องว่างอยู่จั่งซี้พี่น้อง พาพี่พาน้องมาแวะเบิ่งนะครับ มาแวะเยี่ยมชมเบิ่งว่ามันไปฮอดไสแล้วนะครับผม โรคใบด่างก็ยังคงมีอยู่นะครับ บ่ แปลงใดก็บ่มีปลอดนะครับนี่พี่น้อง อย่างนี้นะครับ ภาพรวมๆก็สิประมาณนี้พี่น้อง ลักษณะเด่นของมันพวงเพชรนะครับก็คือ สีนะครับ สีที่เป็นเอกลักษณ์เลย จะออกเป็นสี แหล่ๆนะครับบ้านพ่อก็หญ้าเอิ้นว่าสีแหล่ๆ หรือว่าออกสีแนวนี้แหละครับนี่ สีแหล่ <laughs> สีคล้ำๆช้ำๆนะครับ ใบใหญ่ๆนะครับ ลักษณะของเพิ่น ก็พาพี่น้องมาแวะเบิ่งนะครับ ว่าการจัดการของเฮาช่วงแรกๆนะครับ จาก1ถึง3เดือนนะครับ ผม จากหลังปลูกเสร็จนะครับ ผมพี่น้องเอาง่ายๆเลยก็คือจาก ที่เฮาปลูกเสร็จนะครับ จนฮอดอายุมันช่วง 2-3 เดือน ก็พยายามดูแลรักษา นะครับ เรื่องหญ้าเรื่องหยังพี่น้องนี่ อย่าให้หญ้าขึ้นหลายนะครับก็พยายามจัดการให้ได้นะครับ ผม ก็สิออกมาเป็น ประมาณนี้นะครับ พอร่องมันสะอาดบ่มีหยังแย่งสารอาหารมันนะครับ มันเฮามันก็จะใหญ่ไวนะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง ลักษณะ ก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีหม่องที่เฮามาซ่อมนำนะครับ ที่มันบ่เกิดนะครับผม จะประมาณนี้ เป็นอีกมันอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่พ่อกอหญ้าก็ยังคงปลูกอยู่นะครับ ก็แนะนำนะครับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ อยากปลูกมันสายพันธุ์ที่ คุมหญ้าได้ไวนะครับ อัตรา ผลผลิตนะครับ หรือว่าหัวของมันสายพันธุ์นี้นะครับ จะเป็นมันสายพันธุ์ที่ หัวดกดีนะครับ พี่น้องหัวค่อนข้างดกนะครับ หัวสด หัวค่อนข้างจะใหญ่ดีนะครับผม พ่อกอหญ้าปลูกแถบบ้านพ่อกอหญ้าจะเป็นดินทรายซะส่วนใหญ่นะครับ ก็สิเฮ็ดให้หัวมันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ พอเรามีปุ๋ยมีหยังพี่น้องใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วนะครับ มันจะเห็นความแตกต่างไวนะครับ สำหรับมัน ก็ทุกสายพันธุ์นะครับบ่ได้จำกัดเฉพาะว่าเป็นมันสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ อย่างกับมันอีเหลืองน้อยนะครับก็คักนะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับสำหรับ ส่วนโตนะครับส่วนโตสำหรับพ่อกอหญ้านะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันสองสายพันธุ์นี้ จะค่อนข้าง ผลผลิตค่อนข้างใช้ได้นะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลครับทุกสายพันธุ์พี่น้องบ่ได้กำหนดว่าสายพันธุ์ใดนะครับ บ่ว่าจะเป็น เกษตรศาสตร์80หรือว่าระยอง11พวกนี้นะครับระยอง15นะครับ แล้วก็มีอีก หลายๆสายพันธุ์นะครับ ที่พวกกอหญ้าเอามาขยายไว้ เดี๋ยวเราก็จะทดลองไปเรื่อยๆนะครับ ว่าสายพันธุ์ใดเหมาะกับ สภาพดินแถวบ้านเราที่สุดนะครับ แต่ละเขตแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละสายพันธุ์มันก็ มัก ดินบ่คือกันนะครับ ก็แล้วแต่พี่น้องให้เรา นี่เอานะครับ เบิ่งเอาว่าบ้านอันสภาพดินแถวบ้านเราเหมาะกับมันสายพันธุ์ใดนะครับ ก็ลองปลูกเบิ่งแล้วก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็อยู่ในลักษณะดินทรายคล้ายๆแบบบ้านพ่อกอหญ้านี่ <laughs> มันทุกสายพันธุ์นะครับ จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่ก็ขึ้นที่นี่ก็เหลือจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละท่านนะครับ ว่า จะใส่ จะเฮ็ดจั่งใดนะครับ ให้มันเจ้าของได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ได้ผลผลิตหลาย หลักๆเลยก็คือหนึ่งเรื่องวัชพืชนะครับ เรื่องวัชพืชนี่ เป็นหลักนะครับ ถ้าเราสามารถกำจัดวัชพืชได้ตั้งแต่มันยังน้อยนะครับ ตั้งแต่มันเราปลูกแล้วใหม่ๆมันเริ่มมีเราก็กำจัดไว้เฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับบ่ให้วัชพืชมาแย่งสารอาหารของ มันเราไป มันก็จะเฮ็ดให้มันเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ส่งผลไปยัง ผลผลิตนะครับ ได้น้อยได้หลายก็ขึ้นอยู่กับตอนนั้นแต่ที่แรกเลยนะครับ แล้วก็บวกกับ สารอาหารที่เราให้ลงไปนะครับ ว่าเราจะให้แบบใดนะครับ ให้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับพี่น้อง มันจะส่งเฮ็ดให้มันเราบ่หยุดชะงักนะครับบ่มี บ่รั้งนะครับก็คือว่า ตอนปลูกเราก็รองพื้นไว้นำนะครับ ใส่รองพื้นพอขึ้นมาได้ประมาณเดือนหนึ่ง2เดือนเราก็ต้องใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเราบ่มีทุนหลายเราก็ใส่น้อยก็ยังดีกว่าบ่ใส่นะครับพี่น้อง แล้วก็การปรับปรุงนะครับบำรุงดินนี่ก็คือกันพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นขี้ไก่แกบกากอ้อยหรือขี้ไก่อัดเม็ดหรืออิหยังก็ตามนะครับที่เราใส่ลงไปนี่ มันจะส่งผลให้พืชเรานะครับ เจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับผม ให้พี่น้องเราเบิ่งเอานะครับ พิจารณาเอา คลิปนี้นะครับหลักๆพ่อกอหญ้าก็จะมาเว้าถึงเรื่องว่า มันสายพันธุ์ใดเหมาะกับ ดินประเภทใดนะครับก็บ่แม่นว่ามันสายพันธุ์ใดเหมาะกับดินประเภทใดครับก็คือจะมาบอกพี่น้องว่า แต่ละพื้นที่มันสายพันธุ์ใดเหมาะให้พี่น้องเราเอาสายพันธุ์นั้นไปปลูกนะครับ มันจะเฮ็ดให้เราได้ผลผลิตที่สูงนะครับ ก็มีอยู่บ่หลายสายพันธุ์นะครับที่หัวบ่ค่อยดกส่วนมากก็สิมีแต่สายพันธุ์ที่หัวดกๆนะครับทุกมื้อนี้ สุดท้ายแล้วนะครับ การดูแลเอาใจใส่ สำคัญที่สุดครับ กับการเฮ็ดปลูกมันสำปะหลังนะครับถ้าเราบ่ใส่ใจบ่ดูแลผลผลิตมันก็สิลดถอยต่ำลงนะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องไป เฮ็ดเบิ่งนะครับไป ลองใส่เบิ่งนะครับ ว่าถ้าเฮ็ดแบบพ่อกอหญ้าเว้าแล้ว มันสิเป็นคือนี้บ่ สุดท้ายนี้นะครับพ่อกอหญ้าก็ขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่า นะครับ สำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ